ให้ระมัดระวังการผิดพลาดในการสื่อสาร เมื่อเรามีเงินเยอะแล้ว มันจะมีคนยืมตังค์นะครับในเดือนนี้ เมื่อเรามีเงินเยอะแล้ว มันจะมีคนยืมตังค์นะครับในเดือนนี้ อย่าไปอะไรไปฟังบุคคลที่สาม มันจะเกิดอาการน้อยใจ รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ลัคนาสถิตกุมภ์นะครับ เรียกว่ามีโอกาสดีๆมากมายนะ มากมายในชีวิตเลย ชีวิตการงานใครที่ปลูกไว้ดีแล้วนะครับ มันก็จะมาเกื้อกูลสนับสนุนในเดือนนี้ แต่ให้ระมัดระวังการผิดพลาดในการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งข้อตกลงต่างๆ เคยพูดกันไว้อย่างนี้เมื่อสองเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้เอ้าทำไมมันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทน ระวังคาดการผิด ระวังสิ่งที่คาดหวังหรือตกลงมันจะเปลี่ยนแปลง แต่วิธีการแก้ไขต้องใช้บุคคลที่สามไปช่วยเจรจา อย่าไปเจรจาเองนะครับ ชาวลัคนาสถิตกุมภ์เนี่ยนะครับ เรียกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ได้เงินจากหลายทิศหลายทางเลย มีความคล่องตัวมากมายนะ และท่านก็ต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะว่าเราทำหลายอย่าง ระวังความผิดพลาดจากตัวเองนี่แหละ ดูไม่ทันลืมดูนะ ว่าจะทำตรงนั้นว่าจะไปเก็บเงินตรงนั้นตรงนี้ปรากฏว่าลืมก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วเมื่อเรามีเงินเยอะแล้ว มันจะมีคนยืมตังค์นะครับในเดือนนี้ ท่านถ้ารู้ล่วงหน้าได้ฟังคลิปนี้แล้ว เออ ก็เตรียมการใครมายืมแล้วก็เออไม่มีดีกว่า แต่ถ้าเขารู้เรามีเยอะ เราก็เอาเป็นว่าให้ไปเลยแล้วกัน สมมติเขาขอยืม ห้าหมื่น เขาบอก ห้าหมื่น ไม่มีหรอก แต่ให้ไปพันหนึ่งแล้วกันไม่ต้องคืน ได้แค่นี้อะไรก็ว่ากันไป เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจนะครับ การลงทุนของชาวลัคนาสถิตกุมภ์เนี่ยนะครับ ให้เน้นการลงทุนได้ทั้งสองระยะเลย ได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน เทคโนโลยีสื่อสาร รวมไปถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆนะครับ คำว่าลงทุนระยะยาวระยะสั้นได้ทั้งคู่ ฉะนั้นแสดงว่าท่านก็เทรดแบบสั้นๆก็ได้ และก็บางส่วนถือยาวก็ได้นะ เห็นบริษัทไหนที่เขามีความมั่นคงถ้าก็ถือเอาไว้บางส่วน แล้วก็ซื้อบางส่วนก็เอาไปเทรดรายวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำกำไรคู่ขนานกันไปได้เลยนะครับ ในเรื่องการลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะครับ เน้นเงินสกุลของหยวนนะครับ แล้วก็เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ เน้นไปที่การทำกำไรระยะสั้นนะครับ รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบ ดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้ว
แล้วคุณ
คุณ
คุณจะมีโชค
จะมีโชค
คนที่มีคู่นะ ให้พยายามอย่านำความคิดเห็นของบุคคลที่สามหรืออย่านำบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เราเรื่องอะไรเราคุยกันสองคนรู้กันสองคนปรึกษากันสองคน อย่าไปอะไรไปฟังบุคคลที่สามมันจะเกิดอาการน้อยใจ เห็นคนนู้นดีกว่า เห็นบุคคลที่สามดีกว่าเราได้ยังไงนะ เราก็ป้องกันสิ่งนี้เอาไว้ มันก็จะทำให้ความรักเราดีนะครับ ส่วนคนไม่มีคู่นะ เน้นอย่างนี้ ต้องผ่านพ่อสื่อแม่ชักนะ สมมุติเราชอบใครเราฝากเพื่อนบอกเพื่อน ติดต่อให้หน่อยดิ เพื่อนคุยคนนี้ให้หน่อยดิ เพื่อนขอเบอร์ให้หน่อยดินะ อย่าไป action เอง ถ้า action เองแล้วมันจะเสียของนะครับ แต่ถ้าท่านผ่านพ่อสื่อแม่ชัก มีโอกาสสำเร็จได้ในเดือนนี้นะครับ ลัคนาสถิตกุม ให้ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับ จะเป็นหิ้งพระที่บ้านนะ แล้วก็เป็นหิ้งพระที่วัด แล้วก็ไปขอหลวงพ่อหลวงพี่ ขอเช็ดพระ ขอขัดพระ อย่างเงี้ยนะครับ ไปจัดความสะอาดจัดระเบียบเรียบร้อย เติมน้ำเจกันจัดดอกไม้ทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ของบ้านตัวเองด้วย และก็ไปทำที่วัดด้วย อันนี้จะเกื้อกูลดวงชะตาอย่างดีเยี่ยมนะครับ และก็อุทิศบุญ สามห้าแปด ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น สี่ หมวดใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ไม่สับสนและสามารถจัดเรียงเตรียมความพร้อมของตนเองนะครับ ฤกษ์แรกเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นฤกษ์ปลุกมหายันมนตานะครับ ท่านที่มีมหายันมนตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหายันมนตาเก้านะ มหายันปักษาสวรรค์เรียกทรัพย์ มหายันปักษามันตรานะครับ ท่านต้องนำมาปลุกนะครับ ตามวันเวลาที่ผมได้ให้ไว้นะครับ เพราะว่าการปลุกเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเพิ่มกำลังพุทธคุณเข้าไปอีกนะครับ ในทุกๆครั้งในทุกๆครั้งที่ท่านทำเนี่ยก็จะเป็นการประสิทธินะครับ จากครูบาอาจารย์นะครับ ฤกษ์แรกนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ เป็นวันพฤหัสนะครับ ฤกษ์ที่สอง เป็นวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เป็นวันพฤหัสเช่นกันนะครับ ฤกษ์ที่สาม เป็นวัน อังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับ ฤกษ์ที่สี่ คือวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ โดย ในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้ท่านทำเวลาตีสองนะทุกท่านที่ได้รับมหายันไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีมนต์คาถากำกับไว้ด้วยรวมถึงขั้นตอนในการทำพิธีนะครับท่านก็เรียงตามนั้นทำเหมือนเดิมนะครับเรียงตามนั้นบทสวดต่างๆถ้าใครที่หายไปแล้วกระดาษหายไปแล้วบทสวดท่านก็ไปดูที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะอยู่ในหมวดสถาบันพลังพุทธานุภาพท่านก็ไปสามารถดาวน์โหลดบทสวดต่างๆนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หมวดฤกษ์ที่สองนะครับเป็นหมวดฤกษ์สำหรับจุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับเทียนสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะครับจะเป็นชุดที่ท่านได้บูชากันไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นสามแท่งนะครับอยู่ด้วยกันซึ่งก็ต้องดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับส่วนท่านที่ได้ไปแล้วอย่าทำผิดวันนะครับอย่าทำผิดวันแล้วก็อย่าผิดขั้นตอนด้วยวันนะครับจะมีอยู่สามวันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับวันแรกคือวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะครับวันที่สองคือวันพฤหัสที่สิบเจ็ดมิถุนายน และวันที่สามคือวันที่ ยี่สิบสี่เป็นวันพฤหัสเช่นกันนะครับคราวนี้ในเรื่องของเวลาฤกษ์นะครับเวลาฤกษ์เนี่ยจะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับท่านก็ต้องดูที่เทียนนะครับว่าที่ให้ไปที่เขียนเอาไว้เนี่ยเป็นเวลาไหนนะส่วนการทำในวันที่ผมกำหนดสามวันนี้ท่านเลือกวันไหนก็ได้นะครับสามารถทำได้นะครับ หมวดฤกษ์ที่สามนะครับเรียกว่าเป็นหมวดฤกษ์จุดเทียนขอพรและขอเงินพระจันทร์นะครับวันขอเงินพระจันทร์เนี่ยนะครับจะต้องขอเงินอย่างเดียวห้ามขอเรื่องอื่นนะครับโดยท่านจะต้องเตรียมตามขั้นตอนที่ผมกำหนดเอาไว้หลายท่านที่ได้ทำพิธีไปแล้วก็บอกว่าโอ้โหมีความรู้สึกว่ามีความพิเศษและก็มีเงินได้นะได้โชคลาภอะไรกันมากมายอย่าลืมนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างนี้วันจันทร์ดับก็คือวันของเงินพระจันทร์นะครับวันแรกนี่คือวันที่สิบนะครับมิถุนายนเป็นวันพฤหัสนะเวลาฤกษ์นะครับท่านไปดูในเทียนแต่ละแท่งที่ผมให้ไปนะครับและวันที่สองก็คือเป็นวันปูรณมีคือวันจันทร์เพ็ญนะครับคือวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับเป็นวันศุกร์นะครับยี่สิบห้ามิถุนายนฉะนั้นสองวันนี้ทำให้เหมือนกันนะครับวันแรกเนี่ยสิบมิถุนาคือวันจันทร์ดับนะครับวันจันทร์ดับเนี่ยห้ามอาบแสงจันทร์ไม่ต้องอาบน้ำมนต์ไม่ต้องทำน้ำมนต์ใดๆทั้งสิ้นและขอเรื่องเดียวก็คือเรื่องเงินนะครับส่วนถ้าเป็นวันปูรณมีเนี่ยนะครับคือวันจันทร์เพ็ญคือวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยอันเนี้ยท่านสามารถทำน้ำมนต์ได้ อาบแสงจันทร์ได้นะครับแล้วสวดแต่ละบทเวลานะครับไม่เหมือนกันและที่สำคัญครั้งนี้จะต้องเขียนชื่อลงไปในเทียนด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับห้ามสับสนกันเทียนก็จะมีสองสีนะบางคนบูชากันไปแล้วเดี๋ยวใช้สับสน วันอมาวสีจะสีแดงนะครับ วันปูรณมีจะสีเหลืองนะท่านดูให้ดีแล้วกันอย่าสับสน เวลาเหมือนเดิมนะครับ เวลาท่านไปดูที่ ที่ให้ไว้นะครับ หมวดเรื่องต่อไปนะครับก็คือพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับ พิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธิจะมีขึ้นแค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ และในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ ผมจะให้ เป็นการรับแบบออนไลน์นะครับ โดยที่คนที่อยากจะเข้าเรียนเป็นนักเรียนสมาธินะครับ ในรุ่นที่แปดนี้นะครับ ท่านจะต้อง สวดบทบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ทำพิธีกันเนี่ยผมจะให้ท่านสวดนะครับ สวดกันออนไลน์แบบ เรียกว่าไลฟ์สดกันเลยนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่ง ฉะนั้นทุกท่านก็ จะจดจำหมวดกันให้ดีแล้วกันนะครับ ก็ผมทบทวนให้อีกทีนะ มีหมวดปลุกมหายันมนตานะครับ มีหมวด จุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับ มีหมวดจุดเทียนอวมสีและปุรณมี และก็มีหมวดพิธีรับศิษย์นะครับ ใครที่เรียนแล้วนะครับ ใครที่เข้าเรียนแล้วก็มาสอบอารมณ์กันได้ตลอดนะครับ สอบอารมณ์กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้ มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao เรียบร้อยนะครับ ดวงประจำเดือนนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีความไม่สบายใจนะครับ ผมอยากแนะนำให้ท่านเนี่ยบูชาสักการะหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียนะครับ มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ได้รู้จักพระพุทธศาสนานะครับ ท่านมีคุณูปการอย่างยิ่งนะครับ พวกเราเนี่ยถ้าได้หมั่นสักการะบูชาอุทิศบุญอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ก็จะเป็นมงคลแก่ตัวเองทำให้ชีวิตเนี่ยรุ่งเรืองและสำเร็จสมปรารถนาได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสจะเดินทางไปสักการะบูชาที่ถ้ำบัวแดงนะครับ ท่านสามารถมาได้ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ จากถ้ำบัวแดงเลย เป็นสาขากรุงเทพมหานครนะครับ หากต้องการแก้ไขเบอร์โทร เปลี่ยนชื่อ ดูดวงส่วนตัว ตั้งชื่อกิจการออกแบบโลโก้กิจการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at opendao นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หก ส ม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตาม อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับ หากอยากรู้จักผมนะครับ ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net ครับ